สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ หมอช้างเปิดสองราศีเด่นเรื่องโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต เผยคำเตือน หมอช้างทศพรศรีตุลา อัปเดตดวงเดือนธันวาคม เผยสองราศีเด่นเรื่องโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก การเดินทางส่งผลดีมาก แต่เรื่องงานเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา อัปเดตดวงเดือนธันวาคม เผยสองราศีเด่นเรื่องโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก แต่เรื่องงานเรื่องสุขภาพคือราศีพิจิกและราศีมีน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ราศีพิจิก เด่นเรื่องโชคลาภ มีโอกาสหยิบจับได้เงินก้อนเข้ามา เดือนธันวาคม รอลุ้นจะมีเงินที่อาจลงทุนไปแล้วยังไม่ได้ จะเข้ามา แต่เรื่องงานต้องระวังความขัดแย้งความรัก ระวังหงุดหงิดง่าย บางเรื่องไม่ต้องพูดทุกเรื่อง ทดไว้ในใจ ราศีมีนแม้พระราหูเข้า แต่เป็นราศีที่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก ราหูให้เงินก้อนโตมาก แต่เตือนเรื่องสุขภาพเรื่องเงิน การเดินทางส่งผลดีมาก เดินทางไกลต่างประเทศ ออนไลน์เดือนธันวา จังหวะดวงดาวทำให้การงานแข็งแรง เห็นลู่ทางใหม่ๆ lucky in game ไม่ lucky in love ความรัก โสดก็โฟกัสเรื่องงาน คนมีแฟนประคับประคองไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ